โอ้ถั่วค่ะถั่วฝักยาวค่ะจากงามๆค่ะเพื่อนๆตอนนี้เจอเพี้ยโอ้เยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นเลยค่ะ กำจัด มดหนอนแมลงกำจัดเพี้ยดำอย่างนี้โอ้นี่เพื่อนมาจับเลยโอ้โหหลุดเลยค่ะ โอ้โหแมลงหลุดร่วงกาวอย่างนี้เลยจ้าโอ้โห ทุกคนมดเยอะมากทุกคน โอ้โหเขาจะไปไหนกันคะเนี่ยใครมีปัญหาอย่างแม่ก้อยอยู่ไหมคะที่สวนค่ะมดเยอะมากๆจ้า โอ้ตรงนี้ก็มีค่ะโอ้อย่าปล่อยไว้นะคะทั้งมดทั้งแมลงค่ะผลจริงไหมคะแม่เพื่อนๆดูเลยโอ้โห สิ้นซากตัวจริงค่ะไม่ต้องรอนานทำใช้เลยค่ะ มดไปที่ไหนนะคะไม่ได้มาเปล่านะคะเอาเพี้ยมาด้วยค่ะเพื่อนๆดูโอ้ต้นไหนกระโดดค่ะฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดพ่นตั้งแต่ตอนติดผลเล็กๆนะคะยันผลโตกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรแบบง่ายๆค่ะในการกำจัดมดหนอนแมลงแบบธรรมชาตินะคะแถมสูตรนี้ยังเร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโตค่ะใช้แล้วพืชผักงามยกสวนจ้า เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ สูตรกำจัดมดหนอนแมลงที่ง่ายที่สุดค่ะก็คือมะนาวนะคะเครื่องดื่มชูกำลังค่ะผงชูรสค่ะ เกลือค่ะน้ำยาล้างจานค่ะ น้ำตาลทรายค่ะทรายขาวทรายแดงได้หมดเลยนะคะน้ำสะอาดค่ะ1หรือ2ลิตรนะคะมะนาวนะคะ1หรือ3ลูกนะคะได้เลยนะครั้งนี้แม่ก้อยทำเยอะนะคะขอใช้3ลูกนะคะ ฝานบางๆอย่างนี้เลยนะคะ มะนาวมีกรดซิตริกและกรดมาลิกนะคะ โอเคค่ะแม่ก้อยฝานมะนาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะแล้วก็นำมะนาวค่ะ ใส่ไปในน้ำสะอาดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ลงไปเลย สูตรไล่แมลงที่ง่ายที่สุดนะคะสูตรนี้นะคะสามารถทำความสะอาดของใช้ในครัวได้นะคะบริเวณเตาแก๊สคราบไหนที่สกปรกไม่สะอาดนะคะใช้สูตรนี้ได้ด้วยนะไล่แมลงก็ได้ทำความสะอาดในบ้านก็ได้นะคะแถมยังไล่ยุงจิ้งจกตุ๊กแกในบ้านได้ด้วยนะจ๊ะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ2ช้อนโต๊ะนะคะ ช่วยไปสกัดแร่ธาตุสารอาหารนะคะ จากมะนาวออกมาค่ะ อีกช้อนหนึ่งค่ะ ในน้ำมะนาวนะคะมีแร่ธาตุสารอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตวิตามิน B1 B3 B5 ยังประกอบไปด้วยแคลเซียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมโซเดียมและแมกนีเซียมจ้าเอาถือว่าเป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาติต้านเชื้อโรคเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียได้เป็นอย่างดีทำให้พืชเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เสมอแถมยังมีน้ำมันหอมระเหยซึ่งดีมากๆในการกำจัดมดหนอนแมลงอย่างสุดง่ายเลยค่ะนี่นะคะเป็นสูตรพิเศษนะคะเพื่อนๆมีเครื่องดื่มชูกำลังนะใส่เครื่องดื่มชูกำลังลงไปได้เลยนะคะ เร่งรากเร่งการติดดอก ต้นโตเร็วสมบูรณ์แข็งแรง เครื่องดื่มชูกำลัง2ฝาค่ะ ชูรสค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมต 1ช้อนชาพูนๆเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย จัดมดหนอนแมลงได้ดีมากๆ เกลือนะคะ เราใส่ลงไปเพียงนะคะ ไปปลายช้อนนะคะเพื่อนค่ะ ปลายช้อนชาค่ะ อย่างนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า กำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยได้ดีมากๆ มดดำมดแดงมดคันไฟ เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้ว ใช้ได้ทันที หรือเพื่อนๆไม่รีบร้อนอะไรนะคะ สามารถหมักได้นะถึง3วัน7วัน14วันนะคะ เรียกง่ายๆว่ายิ่งหมักนานประสิทธิภาพยิ่งสูงมากๆค่ะ นี่ที่แม่ก้อยหมักไว้3วันค่ะ นี่ของดีจริงค่ะ ไล่แมลงในสวนก็ได้ ไล่แมลง ไล่ยุงจิ้งจกตุ๊กแกแมลงสาบในบ้านก็ได้นะคะทำใช้เลย เสร็จแล้วค่ะ มาดูวิธีใช้เลยค่ะ มดแมลงไม่เหลือสิ้นซากกันไปเลยจ้ะ ต้องสูตรนี้เลยนะคะ เราก็เทสูตรนี้ใส่ลงไปเลยค่ะ1แก้วนะคะ อยู่ที่100มลหรือ150มลนะคะ ประมาณ1แก้วน้ำดื่มนะคะ ลงไปเลยค่ะ สูตรนี้นะคะทำเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปฉีดพ่นกำจัดแมลงได้เลย แต่สำหรับต้นไหนนะคะ ที่แบบโอ้โหมดคันไฟเยอะมากๆ เพลี้ยแป้งเยอะมากๆ ให้เพื่อนๆเพิ่มสิ่งนี้ลงไปด้วยนะคะ เป็น น้ำยาล้างจานนะคะ ใส่ลงไปค่ะ1ช้อนชาพูนๆเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วจ้ามาดูวิธีใช้เลยนะคะก็ฉีดพ่นได้เลยค่ะ ต้นกล้าเล็กๆใช้ได้เลยนะคะโอ้เคลค่ะ ชอบมีหนอนผีเสื้อเขามาวางไข่ไว้ค่ะ คือเผลอแป๊บเดียวอ่ะเคลเพื่อนๆจะเจอหนอนผีเสื้อนะมากัดกินใบหมดเลยค่ะ เราก็ฉีดพ่นสูตรนี้เลยกำจัดมดแมลงกันอย่างง่ายๆสำหรับต้นกล้าเล็กๆแบบนี้นะคะแม่เพื่อนฉีดพ่นไปแล้วนะคะสักประมาณ5นาทีหรือ10นาทีนะคะ เพื่อนๆก็มาราดน้ำสะอาดตามนะคะฉีดพ่นได้เลยค่ะ กวางตุ้งฮ่องเต้ของแม่ก้อยค่ะโอ้กำลังเขียวกำลังงามเลยฉีดพ่นเลยค่ะมะกรูดค่ะเพื่อนๆค่ะมะกรูดก็จะมี2ใบอย่างนี้เนาะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ ป้องกันไข่หนอนผีเสื้อที่จะมากัดกินยอดอ่อนใบใหม่นะคะ ฉีดพ่นเลย โอ้พริกกำลังงามๆต้นพริกกำลังสวยๆค่ะ ยอดหงิกยอดงอ ยอดกูดค่ะแม่ขาเจอเพี้ยไฟลายแดงค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ฉีดพ่นเลยฉีดพ่นบนใบใต้ใบแล้วก็เน้นทุกยอดเลยนะคะ ที่หงิกงอค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้เพื่อนๆดูแม่ก้อยเห็นมดมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นมดดำมดแดงนะคะ เพื่อนๆเห็นก็อย่าไว้ใจเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยโอ้ เพื่อนดูเพี้ยอ่อนค่ะเนี่ย ก็จะเป็นเม็ดเล็กๆเหลืองๆอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยโอ้โหเห็นไหม มดดำก็อย่าไว้ใจ มดแดงก็อย่าไว้ใจค่ะฉีดพ่นสูตรนี้ไปที่ใต้ใบเลยค่ะ เน้นไปที่ใต้ใบค่ะฟักทองค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นเลย แล้วก็เน้น เลยค่ะ บนใบใต้ใบค่ะฉีดให้หมดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ฟักทองกำลังงามเลยฉีดพ่นเลย โอ้มะเขือค่ะ ใบหงิกใบงอปลูกไปหลายรอบแล้วไม่ได้กินผลนะคะ ทั้งใบจุดใบด่างค่ะพลิกดูที่ใต้ใบเลยโอ้โห เพี้ยแป้งเพี้ยอ่อนค่ะเพียบเลย โอ้โห แก้ไขปัญหาง่ายๆด้วยขวดนี้เลยค่ะ เพื่อนๆทำใช้เลย กระตุ้นการออกดอกค่ะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรากำจัดมดเพลี้ยกันอย่างง่ายๆโอ้กระถางนี้ไม่ค่อยมีมะเขือหลายต้นเลยค่ะ มะเขือเปราะเจ้าพญามะเขือยาวนะคะ มีหมดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ฉีดพ่นเลยบนใบใต้ใบนะคะ เน้นเลยจับดอกแล้วฉีดพ่นที่ใต้ใบด้วยจ้ะ เน้นเลยจ้ะฉีดพ่นเลยกำจัดมดหนอนแมลงกันอย่างง่ายๆ สูตรนี้เลยค่ะกำจัดเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟไรแดงไรขาว นี่ฉีดพ่นเลยค่ะเห็นอย่างนี้ก็อย่าปล่อยไว้ค่ะ โอ้กระถางนี้มะเขือยาวค่ะเพื่อนๆ พ่นเลย และสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะ น้ำหมักมะนาวสูตรพิเศษของเราในการไล่แมลงและบำรุงพืชผักนะคะ เราใช้นะคะ1แก้วต่อน้ำ10 หรือ 20 ลิตรได้เลยนะคะ สูตรนี้ไม่ได้หมักนะคะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ หมักน้ำหมักมะนาวไว้ค่ะนี่โอ้โหของดีจริงค่ะเพื่อนๆค่ะ เราใช้นะคะ2ช้อนค่ะ คือยิ่งหมักนานยิ่งเข้มข้นค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ2ช้อน ต่อน้ำนะคะ10 หรือ 20 ลิตรได้เลยค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ1ช้อนค่ะ สัดส่วนนี้สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะ เกลือค่ะกำจัดมดหนอนแมลงได้ดีมากๆ มดคันไฟ เพลี้ยเยอะๆนะคะ ขึ้นต้นไม้พืชผักของเพื่อนๆนะคะ เราใส่ลงไปนะคะ อยู่ที่ปลายๆช้อนโต๊ะอย่างนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ยาล้างจานค่ะ1ช้อนค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆจะไปราดรถหรือฉีดพ่นได้เลยจ้าเลยค่ะมาเลยค่ะ มาที่จุดเกิดเหตุเลย นี่ โอ้มดค่ะไม่ธรรมดานะคะเพื่อนๆขาเห็นอย่างนี้อย่าปล่อยไว้จ้า เพิ่มสิ่งนี้ลงไปด้วยนะคะ ในกรณีที่มดเป็นรังใหญ่ ๆ อย่างนี้นะคะ เพิ่มสิ่งนี้ลงไปนะคะ เกลือจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆโรยไปที่หน้าหลุมอย่างนี้เลยค่ะ โอ้เดินไปไหนคะแม่ ก็โรยเหมือนกันจ้า เน้นที่รังนะคะเพื่อนๆขา เพื่อนแก้วนี้เลยจ้ะ ผลจริงไหมคะแม่เพื่อนๆดูเลย โอ้โห สิ้นซากตัวจริงค่ะ ไม่ต้องรอนานทำใช้เลยค่ะ ตรงนี้ก็ด้วยค่ะทุกคน โอ้ นี่แม่ก้อยก็มีน้องกิ๋วนะคะ มาช่วยนะ สูตรนี้นะคะ ไล่มดไล่แมลงแล้วก็เป็นปุ๋ยอย่างง่ายๆนะคะ นี่เราลดข้าวโพดแล้วค่ะ เป็นข้าวโพดซุปเปอร์ค่ะเพื่อนค่ะเราลดเลย ลาดรดเลยค่ะ เร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆ ใครปลูกพริกพริกไม่สวย พริกไม่งาม พริกยังไม่ติดดอกออกผลนะคะ เจอเพลี้ยไฟไรแดงเยอะทำสูตรนี้เลยค่ะ นี่แมงลักค่ะเพื่อนๆค่ะลาดรดเลยค่ะ ต้นเขียวสมบูรณ์แข็งแรงกอใหญ่โตเร็ว เพลี้ยแป้งค่ะ มดดำมดแดงค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ กำจัดเพลี้ยแป้งกำจัดมดดำมดแดงกันอย่างง่ายๆ แก้อาการใบหงิกงอใบเหลืองจุดด่างจ้า โอ้ไปเลย ไม่เหลือจ้า โอ้ถั่วค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ จากงามๆค่ะเพื่อนๆตอนนี้เจอเพลี้ยโอ้เยอะจริงๆค่ะเพื่อนค่ะฉีดพ่นเลยค่ะ กำจัด มดหนอนแมลงกำจัดเพลี้ยดำอย่างนี้นะคะฉีดพ่นเลยค่ะฉีดพ่นทั้งต้นเลยค่ะ โอ้เยอะจริงๆดูเป็นจนเป็นคราบดำๆเต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย บนใบใต้ใบนะคะ แล้วก็เน้นราดรดทางดินด้วยนะคะโอ้ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆโอ้นี่เพื่อนมาจับเลยโอ้หลุดเลยค่ะ โอ้โหแมลงหลุดร่วงกาวอย่างนี้เลยจ้า เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆมาราดน้ำหรือมาฉีดพ่นน้ำสะอาดตามได้เลยนะคะโอ้ร่วงกาวกันอย่างนี้เลยจ้า โอ้แก้อาการค่ะ พืชใบเหลืองจุดด่าง เชื้อโรคเชื้อราเยอะ มดแมลงเพลี้ยเยอะนะคะ ราดรดสูตรนี้เลยจ้ะ ดกเต็มต้นกันอย่างง่าย ๆนะคะ ดกจนกิ่งย้อย โอ้โห ผลพริกก็ดกๆแน่น ๆ กันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย โอ้ต้นไหนก็ดกค่ะฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดพ่นตั้งแต่ตอนติดผลเล็ก ๆ นะคะ ยันผลโตกันเลยนะคะ พ่นเลย แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ เห็นมดเห็นแมลง ต้นไม้ไม่งามทำสูตรนี้เลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ